พ่อแม่พี่น้องทั้งเพทั้งหลาย มาพูดมาคุยกันกับยานะคะ วันนี้ ยามาทำขนมโคค่ะ ฝนตกตกก็มาทำขนมโคกินกันนะคะทุกคน ก่อนอื่นเราก็ ละลายแป้งกันก่อนนะคะ นี่คือแป้งข้าวเหนียวนะคะ แป้งข้าวเหนียว ในการที่ว่าเราละลายแป้งนี้ เราก็ อย่าใส่น้ำมาก ทีเดียวนะคะ เราค่อยๆเติม มันไล่เพราะว่าถ้าใส่มากทีเดียวถ้าว่าเขาพ้นน้ำเดี๋ยวแก้ไขลำบากค่ะ แต่ว่าถ้าว่าเราใส่ลงไป ค่อยเติมค่อยๆเติมนะคะ อย่าใส่มากทีเดียวเราก็ขยำเล่ก่อน เราขยำเล่ให้พ่อว่าเขาปั้นได้นะคะ นี่ยาก็ตั้งน้ำร้อนไว้พลางระหว่างที่ว่า ผสมแป้งนะคะ การที่ว่าเขาทำขนมโควันนี้ยาไม่ได้ทำหลายสีนะคะทุกคนทำสีเดียว เพราะว่าใบเตยมันจมน้ำไม่เลย ก็เลย ทำสีเดียว นี่ก็ได้แล้วนะคะทุกคนพอเราปั้นได้แบบนี้ ให้พอว่าปั้นได้นะคะอย่าให้รวงเกินแล้วก็อย่าให้เปียกเกิน ให้พอประมาณ พอเราปั้นเป็นลูกพันนี้ได้ แต่หวานหวานมันๆแล้วก็ได้มีเข้มในตรงนั้นนะคะนี่ค่ะทุกคนเราก็เอาน้ำตาลเวนมาใส่ห่อเข้าไป พอห่อแล้วเราก็ใส่ลงไปได้เลย แต่ก่อนจะใส่นั้นต้องให้น้ำร้อนเดือดก่อนนะคะทุกคน พอน้ำร้อนเขาเดือดแล้วเราใส่ลงไป เพราะว่าแป้งมันลอยแต่เดี๋ยวลูกนุ่มมันจะลอยพอลอยนั่นคือหมายความว่าเขาสุกแล้วค่ะทุกคน แต่เดี๋ยวพอนุ่มเขาสุกก็จะลอยขึ้นมาเองค่ะ นี่ค่ะทุกคน เราห่อให้เม็ดน้ำผึ้งนะคะหรือว่าน้ำตาล ห่อให้เม็ดเพราะว่าถ้าว่าไม่เม็ดแต่เดี๋ยวน้ำตาลมันละลายออกหมด ก็ต้องห่อให้เม็ด ได้สวยงามเลย เราก็มาเพิ่มมะพร้าวต่อไป เพื่อทำการที่ว่า ขนมที่ยังไม่ได้ลอยขึ้นมานะคะทุกคน ขนมโคเราต้องมาซาวมะพร้าวนะคะ มะพร้าวทึนทึกนะคะทุกคน เอามาซาวเติมเต็มลงไป เพราะว่าซาวแล้ว ในมะพร้าวนั้นเราต้องมาใส่เกลือด้วยนะคะ คุณอุดมศรี ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ ชิมแลเพราะว่ามีเค็มๆ ได้รสเค็มๆ มันๆ นะคะทุกคน เค็มๆ มันๆ มีมัน มีหวาน มีเค็มอยู่ในตัวของมัน เวลาเรากินเข้าไป ยาเห็นที่เขาขายที่ในตลาดนัดหัวเช้าๆ นี่ขายดีค่ะทุกคน ขนมโค หนมหัวล้านมีไส้ แต่ว่าไส้หนมหัวล้านนั้นคือผัดถั่วกับมะพร้าว แต่ว่าขนมโคนี่ก็ไม่ผัดหัว ก็แค่ใส่น้ำตาลแว่นลงไปได้เลย แต่ว่าหนมหัวล้านนั้นต้องผัดหัวก่อน หนมโคต้องคลุกเคล้าค่ะทุกคน เป็นขนมโบราณนะคะทุกคน ขนมโคเป็นขนมของ ตามที่จริงนั้นขนมโคนี่เขาจะทำเวลาว่าเทศกาล ถ้าบ้านย่าเขาเรียกว่าไหว้เจ้าที่ หรือว่าไหว้ทวด ไหว้ครูหมอค่ะ แต่ว่าในตลาดเขาก็มีขายทุกวันนะคะ แถวบ้านย่า แต่ว่าแถวภาคอื่นย่าก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าแถวบ้านย่านี่ก็จะมีขายทุกวัน ขนมโคนี่ แต่สำหรับหนมโคนี่มันทำง่ายค่ะ น้ำตาลแว่นเอามาคีบ แต่ว่าที่แน่ๆ คือต้องเป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะทุกคน ค่ะ ย่ากำลังว่าอธิบายว่าทำขนมโคนี่คือต้องเป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะทุกคน เป็นแป้งข้าวเหนียว แล้วก็เอาน้ำตาลแว่นมาคีบ คีบเหมือนที่ย่าคีบนี่แหละค่ะ คือถ้าว่าไม่มีกรรไกรก็ได้นะคะ ตั้งบนด้านเขียงแล้วก็เอามีดโต้ <laughs> เอามีดโต้สับ แต่ต้องลองเทสักนิดนะคะ ไม่นั้นน้ำผึ้งมันกระเด็นเหม็น ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ